สีขาวทิ่มเบี้ยครับ ฝั่งสีแดงยังไม่สนใจ สีขาวจึงขยับโคนขึ้นไป สีแดงขึ้นม้า สีขาวเดินเบี้ยครับ ฝั่งสีแดงขยับโคน สีขาวบุกด้วยเบี้ยคู่ริม สีแดงกิน สีขาวใช้โคนกินออกมา สีแดงใช้โคนเข้าไปไล่ สีขาวไม่แลกถอยหลบ ฝั่งสีแดงเอาเรือมาผูกเพิ่ม สีขาวครับกินเบี้ย ฝั่งสีแดงกินโต้ตอบ สีขาวทิ่มเบี้ยไล่โคน โคนแดงถอยหลบ สีขาวขยับขุนเชื่อมเรือ ฝั่งสีแดงเดินเบี้ยริมไปสกัดกินพื้นที่ สีขาวจึงขยับโคน สีแดงเดินเรือ สีขาวขยับขุน ฝั่งสีแดงกินเบี้ย สีขาวใช้เบี้ยกินรักษาตำแหน่ง ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ยกลับเข้าไป สีขาวกิน ฝั่งสีแดงกินคืน จากนั้นครับ สีขาวกินเบี้ย ฝั่งสีแดงใช้ม้ากินถามต่อม้า สีขาวไม่แลกเดินหลบ สีแดงเอาเรือกด สีแดงครับ ทิ่มเบี้ยเข้าไป สีขาวเอาโคนไล่ม้า ฝั่งสีแดงไม่สนกินเบี้ยจับม้า สีขาวถอยโคนกลับมากิน สีแดงขยับขุน สีขาวใช้โคนกินม้า สีแดงใช้ม้ากินโคน สีขาวเอาโคนเข้ามาไล่ สีแดงขยับเม็ด สีขาวเอาโคนกินม้า ฝั่งสีแดงใช้โคนกินไล่ม้า ม้าขาวมาตีรุก ขุนแดงขยับหลบ สีแดงครับ กินเรือ สีขาว กิน สีแดงใช้เบี้ยกินเม็ด สีขาวใช้ม้ากินจับสองโคน สีแดงจึงเอาโคนไล่ม้า ม้าขาวจับโคน สีแดงจึงแก้โดยการเอาโคนจับสองม้า สีขาวจึงเอาเรือมากดขุน สีแดงหลบตากด สีขาวจึงตีรุก สีแดงหลบ สีขาวใช้เรือกินโคน สีแดงใช้เรือตีรุก สีขาวขยับขุน สีแดงขยับเรือจับม้า ม้าขาวเดินมากินเม็ด สีแดงจึงตีรุก สีขาวขยับ สีแดงถอยโคนออกมา สีขาวใช้ขุนครับ ชิดโคน โคนแดงขยับหลบ ขุนขาวบุกเข้าหา สีแดงขยับโคน สีขาวตีรุก สีแดงถอยหลบ สีขาวตีรุก สีแดงหลบ ขุนขาวตามเข้ามา สีแดงหลบ ขุนขาวเข้ามากด สีแดงครับ เดินโคนจับม้า ฝั่งสีขาวไม่สนใจปิดเกม ลุกจน